ภาพที่เห็นนะครับเป็นภาพปัญหาผมร่วงเป็นหย่อมๆทั่วหัวของป้าแอ๊วกิตติมาเอี่ยมสะอาดนะครับ ซึ่งป้าแอ๊วได้พบกับ Havilah แล้วก็ใช้ Havilah อยู่ประมาณหลายๆเดือนนะครับ สี่ห้า เดือนเนี่ยก็ทำให้ผมงอกกลับมาจนเป็นปกติเป็นเคสที่เรียกว่ามหัศจรรย์เคสหนึ่งของเราเลยนะครับ มาฟังป้าแอ๊วกันครับว่าป้าแอ๊วเขียนวิจารณ์ให้ Havilah ว่าอย่างไรบ้าง เห็นรูปผมร่วงของตัวเองแล้วก็น่ากลัวมากจริงๆ คิดว่าชาตินี้ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้อีกแล้ว วันนี้จึงมาแบ่งปันให้คนอื่นๆค่ะ ตอนนี้ป้าแอ๊วอายุ หกสิบหก ปีแล้ว ผมร่วงรุนแรงมาตั้งแต่อายุ หกสิบสี่ รักษามาทั้งหาหมอกินยา ใช้แชมพูแก้ผมร่วงต่างๆ หลายๆยี่ห้อก็ไม่หาย จนผมร่วงรุนแรงหนังศีรษะล้านไปเป็นวงใหญ่ๆ หลายจุดทั่วศีรษะ ไม่เห็นรากผมจนคิดว่าผมจะไม่ขึ้นอีกแล้ว ท้อใจจนบางครั้งนอนน้ำตาไหลคิดว่าเราเป็นโรคอะไรหรือเปล่า จนได้เจอ Havilah ในอินเทอร์เน็ตดูคุณป๋องสัมภาษณ์ลูกค้ามากมายหลายคน แล้วเห็นว่าคุณป๋องเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ธรรมทานรักษาศีล คงไม่พูดโกหกจึงลองสั่งมาใช้ ผลคือผมร่วงน้อยลงตั้งแต่เดือนแรกที่ใช้และมีผมขึ้นใหม่ ทำให้รู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งจากที่เคยหมดหวังไปแล้ว ตอนนี้ผ่านมาสี่เดือนใช้ Havilah ไปสามชุด ผมขึ้นมาจนเป็นปกติทุกอย่างแล้ว ดีใจจนบอกไม่ถูก เพราะเหมือนกับเราได้รับชีวิตใหม่ ใครมีปัญหาผมร่วงขอแนะนำให้ใช้ Havilah นะคะ ทุกอย่างที่เล่ามาเป็นความจริง ใครสงสัยอยากสอบถาม สามารถโทรหาป้าแอ๊วได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง สี่ แปด สาม แปด สาม ได้นะคะ ยินดีแบ่งปันช่วยเหลือกันค่ะ ก็ขอบคุณป้าแอ๊วมากๆนะครับ ที่ช่วยเขียนคำวิจารณ์แล้วก็ส่งภาพรีวิวมาให้กับทาง Havilah ด้วย ก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังประสบปัญหาผมร่วงผมบางอยู่ ใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบางเปิดใจใช้ Havilah ดูนะครับ เก็บภาพเหมือนป้าแอ๊วแล้วก็มาดูว่า ระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเหมือนป้าแอ๊วหรือเปล่า เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าเรานะครับ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนผมก็เริ่มขึ้นใหม่อย่างชัดเจน ใครที่สนใจ Havilah หรือว่าอยากจะปรึกษาเรื่องเส้นผมนะครับ สามารถจะคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวผมกับทีมงาน Havilah จะมาช่วยกันตอบครับ
Havilah ฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ